ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้วซึ่งเป็นแนวทาง 1 ตุลาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับ ชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลย ใบนี้ก็ เป็นแนวทาง เด่นล่าง เด่นล่าง เบ่งปันตัวเดียว เบ่งปันตัวเดียว9เบ่งปัน9ตัวเดียว อดีตที่แล้วเบ่งปัน8แนวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน9เบ่งปัน9ต่อไปครับผมใบนี้ ครับแบ่งปันแนวทาง2ตัว2ตัวบน ก็แบ่งปันดับแล้วเหลือเด่น ที่จริงแบ่งปันหลายคู่นะ แต่ก็ดับไปแล้วเหลือไม่กี่คู่ 0414 24 25 26 27 45 46 47 56 57 คู่2ตัว คู่2ตัวบนนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผม คนวันอังคาร คนวันอังคาร แบ่งปันแนวทางบน 90135 90135 แบ่งปัน5ตัว แบ่งปัน5ตัวให้ พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไป ครับผมใบนี้ ครับเอกกาย เบ่งปันตัวเดียว1 1 0 1 1 1 2 2 0 2 1 2 2 2 1 0 9 2 0 5 1 2 1 2 1 ไปต่อครับผมใบนี้10หน่วย2ตัวล่าง10หน่วย2ตัวล่าง4 4สูตร6 7แล้วก็2 4จับคู่6 2 6 4 7 2 7 4 6 2 6 4 7 2 7 4ท่านผู้ชม ต่อไป ครับผมใบนี้ เด่นบน เบ่งปัน6กับ7เบ่งปัน6แล้วก็7เบ่งปัน2ตัว2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว3 4อดีตที่แล้ว3 4แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน6กับ7ต่อไปครับผมใบนี้ชุดเดียว3ตัว ชุดเดียว3ตัว แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม274 274นะ ชุดเดียว3ตัวท่านผู้ชม274ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ครับแนวทาง2ตัวบน ก็แบ่งปัน1551 58 85 88 59 95ไปต่อครับผมใบนี้ ครับผม เอฟเทพงูทอง ครบ10หน่วยบน89 89นะ สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2ต่อไปครับผมใบนี้ โคตดบน ก็2สูตร และก็หลายสูตรรวมชุน9646 9646นะท่านผู้ชมนะ รวมจัดคู่ตดบน9646 2คู่110 100หน่วย10หน่วย ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไป ครับผมใบนี้ Pongjaidee 3 กับ 8 30 32 34 35 36 80 82 84 85 86ชุดเดียว38 0 3 8 2 3 8 4 3 8 5 3 8และก็6 3 8นะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง2ตัว ก็ แบ่งปัน047 471 741แล้วก็174ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ไปต่อ ครับผม ใบนี้ครับแนวทางดับบน แนวทางดับบนนะ ดับบนดับ5ดับ5อดีตมีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ4ดับ4นะแนวทางใหม่นี้นะ อดีตก็มีผ่านมีหลุดนะแนวทางใหม่ก็แบ่งปันดับ4ดับตัวเดียว4ดับ4ตัวเดียว ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ไปต่อครับผมใบนี้ครับนาคิโนนาคิโน หลักหน่วยอดีตที่แล้วผ่าน6นะท่านผู้ชม อดีตที่แล้วผ่าน6แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วนะ890 1237 890 1237ไปต่อครับผมใบนี้10หน่วยแบบ3ตัว10หน่วยแบบ3ตัวนะ682 68แล้วก็2 68แล้วก็2นะ682อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทาง สูตร3ตัวตรง สูตร3ตัวตรงท่านผู้ชม แนวทางอดีตก็ถือว่าผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ360 361 370 371 460 461 470 471นะ X ไพ X ไพเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไป ครับผมใบนี้ คนบ้านตาด ดับ2ตัวบน6 7 7 8 8 0 6 4 8 9 1 4 7 1 0 1 2 5 5 3 4 8 5 8 4 7 6 0 9 1 0 3 1 2 5 1 ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านทะเลใจ แบ่งปันชุดเดียว6 5 6ส่วน2ตัว4 5 5 6ทะเลใจเจ้า ของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เทพบันลือ แนวทาง10ล่างชน ก็แบ่งปัน4 6 4แล้วก็6นะ4กับ6นะท่านผู้ชม4แล้วก็6แบ่งปัน2ตัว แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้หนุ่ม นะ อดีตก็ผ่าน64อดีตก็ผ่าน64ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน2ตัวเดียว2 1 2 4 1 4 1 2 4นะ ก็ขอบคุณมากครับข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ไปต่อกระผมใบนี้ ครับสูตร3ตัว อดีตผ่านตรองในทันใหม่นี้ครับ6 2 5 6 2 4 6 3 5 6 3 4 6 2 5 6 2 4 6 3 5 6 3 4ท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับ นก นามโชติ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน58ผ่านคู่2ตัว 2ตัวล่างนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปันอีกแล้วเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน0507 57 0507 แล้วก็57นะท่านผู้ชม ก็แบ่งปันแล้ว3ชุดแบ่งปันแล้ว3ชุดนะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไป ครับผมใบนี้ จับวิน10หน่วย10หน่วยบน4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 4 5 2 4 5 3 4 1 2 4 1 3 4 2 3 5 1 2 5 1 3 5 2 3 1 2 3 4 5 4 1 4 2 4 3 5 1 5 2 5 3 1 2 1 3นะท่านผู้ชม แล้วก็2 3นะ ไปต่อครับผมใบนี้ครับตัวเดียว4คู่4 0 4 2 4 3 0 0 4 4วิน0 2 3 4เน้น4 0 2 4 0 0 4 0 3 4 0ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยบนล่างเบ่งปาน5588กลมเกนุษ ท่านกลมเกนุษ ไปต่อครับผมใบนี้ ครบบนชูน ครบบนชูนนะ ก็แบ่งปัน2 5 6 7 9 2 5 6 7 9นะ2 5 6 7 9 5ตัว เบ่งปัน5ตัวนะ2สูตรครบบูนชูนใบนาดลูจิเลสสรุปแล้ว3สูตรนะ3เจ้า3สูตร3เจ้าใบนาดและก็โรจิเลสนากา โกลมกินุตรวมคู่ รวมชุด2 5 6 7 9แนวทางครบบูน3ตัว ใบนี้ครับ โกนกาลสิน ตัวเดียว6 6 3 6 5 6 7 6 8 6 9 8 6 3 8 6 5 8 6 7โกนกาลสินเจ้าของข้อมูล ใบนี้ครับรวมตัวชุดเดียว3ตัว1สูตร3หลักร้อย3แล้วก็หลักหน่วย8หลัก16นะ รวมแล้วชุดเดียว368 368ชุดเดียวนะชุดเดียวเนาะ รวมมัก ชุดเดียว3ตัวเด่นล่างนะใบนี้ มะลิ1กับ2 4 1 4 2 6 1 6 2 7 1 7 2นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ครับแนวทางบน45386และก็ล่าง1298แนวทางบน45386ล่าง1298นะท่านผู้ชมนะ ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทาง ไปต่อกระผมใบนี้มะยมแดงมะยมแดงนะ4คู่ตรง40 42 45 43 40 42 45 43นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม